ต๊อด ปิติสุดทน ถามวัคซีนหายไปไหน ด่านหน้าต้องจับสลาก เลวทุกวัน ลั่นด่ามาด่ากลับ ต๊อด ปิติสุดทน ถามวัคซีนหายไปไหน ด่านหน้าต้องจับสลาก เผยหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่เลวลงทุกวัน ลั่นด่ามาด่ากลับ แค่ทำหน้าที่ของคนไทย วันที่ เก้า สิงหาคม ต๊อด ปิติ ทายาทเครือสิงห์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาล โดยระบุว่า ผมว่าจะไม่ลงละนะ แต่สงสารคนไทย ศบค พูดโคตรชัดว่า วัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลง แล้วทำไมถึงเลื่อน ทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้า วัคซีนหายไปไหน รักกันมากๆหน่อยสิ เตือนไว้ก่อน ด่ามาจะด่ากลับ หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผม ผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้น นอกจากนี้ ต๊อด ปิติยังได้แสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวอีกว่า ผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ก็ไม่เลย เลวลงทุกวัน ผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะ พวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้าง ผมไม่ได้ท้าทายนะครับ แต่ผมท้ามา ผมก็เอา และด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีด บางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคน ผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับ และเมื่อผมเอาจริงก็คือเอาจริง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด